ท้องผูกมีอยู่2 type ใหญ่ๆ ในตอนเช้าจะเป็นช่วงที่ลำไส้ขยับเยอะที่สุดครับใยอาหารเพื่อนๆเคยรู้ไหมครับว่ามีใยอาหาร2อย่างฟูจิครับสิ่งที่พวกเราเป็นกันเยอะในปัจจุบันนี้นั่นคืออะไรครับท้องผูกครับเป็นกันถึง10 ล้านคน เราพยายามที่จะทำให้ตัวเราเองไม่ท้องผูกแต่พยายามแล้วบางทีก็ไม่หายเพราะอะไรครับและไม่พอครับไอ้ท้องผูกเนี่ยมันส่งผลทำให้คุณภาพชีวิตตกต่ำหลายอย่างมากเลยครับหนึ่งในนั้นมีผลวิจัยออกมาครับว่ามีโอกาสเสี่ยงเป็นโรคสมองอุดตันถึง 1.5 เท่าและเสี่ยงเป็นโรคหัวใจถึง2เท่ารวมถึงโรคมะเร็งลำไส้เมื่อท้องผูกก็จะมีพิษอยู่ในร่างกายพิษก็จะกระจายไปทั่วร่างกายต่างหากนะครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการแก้ไขเรื่องท้องผูกหรือป้องกันยังไงควรจะกินอะไรวันนี้มาเรียนรู้กันครับ วันนี้คนที่จะมาให้ความรู้เราท่านคือศาสตราจารย์โคกไซอิเรียวฟุกุชิไดยากุท่านชื่อว่าทาดาโอกะทัตสึฮิโร่มาให้ความรู้เราครับท่านบอกว่าท้องผูกมีอยู่2 type ใหญ่ๆ type ที่1คือ type ที่จำนวนครั้งในการอึออกน้อยและ type ที่2คือ type อึออกยากและเพื่อนๆเป็น type แบบไหนครับแต่ละ type ก็จะมีการรักษาหรือป้องกันที่แตกต่างกันครับก่อนอื่นอธิบาย type ที่1ก่อนครับ type ที่1ก็คือมีจำนวนการอึน้อยในแต่ละอาทิตย์ก็คือใน1อาทิตย์คุณจะมีการอึต่ำกว่า3ครั้งเนื่องจากอะไรถึงทำให้มีการอึน้อยครับอันที่1ก็คือเครียดจึงทำให้มีจำนวนครั้งในการอึน้อยในแต่ละอาทิตย์อันที่2ครับก็เพราะว่าคุณกินน้อยเอ้าแล้วการกินน้อยมันไม่ดีตรงไหนล่ะไม่ดีตรงนี้ครับเมื่อกินน้อยก็จะมีอุจจาระค้างอยู่ในลำไส้น้อยเมื่อค้างอยู่น้อยก็จะออกมาน้อยแต่กว่าจะออกทีใช้เวลานานหลายวันมันก็จะตกค้างและทำให้มันแข็งนั่นเองครับแล้วเมื่อแข็งนะฮะเวลามันออกทีก็ออกยากสังเกตง่ายๆคือเวลาออกมาอึแต่ละครั้งก็จะเป็นเม็ดเล็กๆเม็ดเล็กๆแข็งๆออกมาเหมือนกับอึกระต่ายดังนั้นเราควรกินข้าวเช้าในนี้มีผลวิจัยออกมาเลยครับว่าให้เรากินข้าวเช้านะครับสำหรับคนที่ท้องผูกควรจะกินข้าวเช้าเพราะในตอนเช้าจะเป็นช่วงที่ลำไส้ขยับเยอะที่สุดครับ เวลาคุณกินข้าวเช้าหลังจากนั้นลำไส้จะขยับเยอะที่สุดครับคนที่ทำ IF หรืออดอาหารอะไรต่างๆนะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรครับแต่อย่าอดนานครับเพราะในตอนเช้ารู้ไหมครับว่าคุณจะขาดสารอาหารบางอย่างด้วยซ้ำไปซึ่งผมเคยเอาผลวิจัยมาเล่าให้เพื่อนฟังมาก่อนหน้านี้แล้วใครเคยดูบ้างหรือใครไม่เคยดูเหตุผลที่2คือการที่อึออกยากครับนั่นหมายถึงเวลาคุณเบ่งเบ่งแล้วเบ่งอีกก็ออกยากกว่าจะออกใช้เวลานานใครเคยเป็นบ้างครับอันนี้ก็เป็นปัญหาของสุภาพสตรีและคนชราครับเพราะอะไรครับเพราะเขามีกล้ามเนื้อในการเบ่งออกมาน้อยครับกล้ามเนื้อในการเบ่งและอีกอันที่2คือนะฮะลำไส้จะขยับน้อยครับลำไส้จะมีหน้าที่นะครับบีบอุจจาระให้ออกจากทวารแล้วทำไมลำไส้ถึงทำงานน้อยครับคำตอบก็คือมาจากการเครียด2กินอาหารน้อย3กินใยอาหารน้อยครับใยอาหารเพื่อนๆเคยรู้ไหมครับว่ามีใยอาหาร2อย่างใยอาหารที่จะทำให้อุจจาระเพิ่มขึ้นหรืออึนิ่มและออกง่าย1คือใยอาหารที่ละลายน้ำได้2ใยอาหารที่ละลายน้ำไม่ได้และที่พวกเราพยายามกินผักผลไม้แต่ก็ยังท้องผูกอยู่เป็นเพราะเรากินผักละลายน้ำไม่ได้อย่างเดียวครับผักส่วนใหญ่ครับจะเป็นผักที่ละลายน้ำไม่ได้ผักที่ละลายน้ำไม่ได้มันจะเป็นผักที่ทำให้เพิ่มอึให้มันใหญ่ขึ้นและมันทำให้ลำไส้มีการขยับมากขึ้นแต่เมื่อละลายน้ำไม่ได้มันจะไม่มีส่วนที่เป็นน้ำก็จะทำให้อึแข็งขึ้นใหญ่ขึ้นแข็งขึ้นทำให้เราปวดท้อง มากขึ้นแต่อึไม่ออกครับเคยเป็นอย่างนี้มาก่อนไหมครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้กินใยอาหารที่ละลายน้ำได้ใยอาหารที่ละลายน้ำได้นะครับมันจะอยู่ในกลุ่มพวกคอมบุซึ่งประเทศไทยไม่ค่อยได้กินกันแล้วก็อยู่ในพวกกีวีครับกีวีเรากินวันละลูกเนี่ยมันก็ราคาแพงลูกพรุนเราต้องกิน balance กันถามว่ากินอย่างใดอย่างหนึ่งได้ไหมครับควรจะกิน2อย่างครับเพราะอะไรครับเพราะผักหรือใยอาหารที่ละลายน้ำได้เนี่ยมันทำหน้าที่1มันจะเป็นรูปร่างนะครับมันจะเป็นแบบวุ้นๆนะครับเป็นแบบวุ้นๆเหมือนเยลลี่นะครับทำให้อึเนี่ยนุ่มขึ้นและเป็นอาหารของจุลินทรีย์ที่ดีที่อยู่ในท้องเราและใยอาหารที่ละลายน้ำได้นะมันจะทำให้จุลินทรีย์ในลำไส้เราแข็งแรงจุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้เรามีหน้าที่อะไรครับมีหน้าที่กำจัดจุลินทรีย์ร้ายที่อยู่ในลำไส้เราก็จะทำให้ลำไส้เราไม่สกปรกไม่ทำให้เกิดพิษและป้องกันโรคร้ายครับไม่พอถ้าเรามีจุลินทรีย์ดีเยอะมันจะช่วยผลิตกรดไขมันห่วงโซ่สั้นไอ้กรดไขมันห่วงโซ่สั้นเนี่ยก็จะวิ่งเข้าไปในกระแสเลือดช่วยลดคอเลสเตอรอลแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องการย่อยน้ำตาลเนื่องจากเมื่อมันเป็นวุ้นๆเป็นเยลลี่นะฮะจะทำให้เวลาเรากินของหวานทำให้มันจะไม่ดูดซึมทันทีค่อยๆดูดซึมค่อยๆดูดซึมทำให้เราดูดซึมไขมันได้ยากครับแต่ปัจจุบันนี้เราจะกินผักหรือผลไม้เนี่ยวันหนึ่งต้องกิน 250 ถึง 300 กรัมก็คือประมาณนี้ก็คือใหญ่เท่ากับหน้าของเรา1หน้าเลยนะฮะใน1วันเยอะขนาดนี้ซึ่งเราขาดถามว่ามีตัวทดแทนไหมในคนปัจจุบันนี้ก็คือผมกินตัวนี้ครับกินตัวนี้ครับ มันเจ๋งที่ว่านี่มีผัก 24 ชนิดไม่พอมันจะมีจุลินทรีย์ที่ดีอีกนะครับแล้วมีจุลินทรีย์บีฟีสซึ่งเป็นใยอาหารที่ละลายน้ำได้ทำให้การดูดซึมของน้ำตาลดูดซึมได้ช้าด้วยนะครับซึ่งมันมีผลวิจัยต่างๆมากมายแล้วผมก็เลือกกินอย่างนี้ครับผมกินให้ดูครับ นี่แหละครับคือตัวป้องกันตัวแก้ไขให้เราไม่ให้ท้องผูกครับท้องผูกเป็นต้นตอของโรคต่างๆมากมายมีผลวิจัยที่บอกไปแล้วนะครับเรื่องเบาหวานความดันมะเร็งภูมิแพ้อัลไซเมอร์ต่างๆนะครับเราก็รู้อยู่แล้ววิธีการป้องกันวิธีการรักษาก็คือการกินใยอาหารที่ละลายน้ำได้และไม่ได้ และถ้าเพื่อนๆสนใจ
สามารถทักผมเข้ามาได้นะครับถ้าสนใจนะครับวิธีการทักก็คือถ้ามี3กติกานะครับข้างล่างจะมีลิงก์ให้เพื่อนกดลิงก์เข้าไปนะครับ2ก็คือกดเพิ่มเพื่อน3ก็คือกดแชทนะครับเมื่อกดแชทแล้วข้างล่างจะมีข้อความให้เพื่อนเขียนว่า
สนใจจุลินทรีย์ผัก 24 ชนิดครับให้เขียนมาครับถ้าไม่ add มาขออนุญาตไม่ตอบนะครับให้ add มาที่ข้างล่างครับสำหรับคนที่สนใจเท่านั้นครับ